สวัสดีครับ
ดัง
ผมไอแต้มนะครับ ช่องอ้ายแต๋ม Jo2 official นะครับเมื่อนี้นะครับ ผมจะพาไปโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปเบิ้งหนองอุ๋งอิงบอสโจแล้วก็ อ่าเวทีการติดตั้งเวทีนะครับสำหรับเปิดวงปีนี้นะครับ ไปกันครับ
ๆรถเพิ่นก็ห้าง
ครับผมตอนนี้กำลังจะเดินทางไป โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่าจากจากบ้านผมไปนะครับบ่ไกลนะครับ ประมาณ ห้ากิโลนะครับ ของผมอยู่ในตัวอำเภอนะครับ ของบอสโจเพิ่นสิออกไปอีกนิดนึงครับ ไปกันครับ ขอตัวขับรถครับผม
ตายแล้วค่ะ
ครับผม อันนี้ก็อัปเดต เวทีนะครับกำลังติดตั้งนะครับ กำลังติดตั้ง ระบบฉาก ระบบแสงสีเสียงนะครับโอ้อลังการเนี่ยครับ พี่น้อง พาเข้าไปเบิ่งนะครับ เวทีงามครับครับ ตอนนี้ก็น่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เวทีนะครับ แสงสีเสียง ครบเบิดครับ ปีนี้ งาม อลังการครับ ระบบฉากอะ สวยงาม แต่เฮาบ่ได้เข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ บ่อยากเข้าไปกวน ให้เบิ่งรอบนอกครับ ระบบเวที อยู่นี่นะครับ อยู่ข้างสนามกีฬากลางอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ หม่องเก่าหม่องเดิมนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มา standby ถ่ารอแล้วเด้อครับ ยิ่งใหญ่อลังการ ครับผมเดี๋ยว ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเวทีนะครับเวทีที่ทำการแสดงเปิดวงนะครับ อ่า เพิ่นกำลัง ตั้งเวทีแล้วก็ตั้งฉากอยู่นะครับเดี๋ยวเราผมจะพาไปเบิ่งนะครับ ไปครับ ครับผมอันนี้ก็อัปเดต เวทีนะครับกำลังติดตั้งนะครับ กำลังติดตั้ง ระบบฉาก ระบบแสงสีเสียงนะครับโอ้อลังการเนี่ยครับ พี่น้อง พาเข้าไปเบิ่งนะครับ เวทีงามครับครับ ตอนนี้ก็น่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เวทีนะครับ แสงสีเสียง ครบเบิดครับ ปีนี้ งาม อลังการครับ ระบบฉากกะ สวยงาม แต่เราบ่ได้เข้าไปใกล้นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ บ่อยากเข้าไปกวน ถ่ายเบิ่งรอบนอกครับ ระบบเวที อยู่นี่นะครับอยู่ข้างสนามกีฬากลางอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ หม่องเก่าหม่องเดิมนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มา standby ถ่ารอแล้วเด้อครับ ยิ่งใหญ่อลังการ ครับผมเดี๋ยว ครับผมก็ ช่วงแรกก็ทำนี้ก่อนนะครับรอเพิ่นติดตั้งเวทีเสร็จ ระบบแสงสีเสียงเสร็จอย่ากระดิด มาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ รอเจ้าหน้าที่เพิ่นติดตั้งเสร็จก่อนครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเร่งเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ